โอ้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 ตายตายตาย เอาแล้วครับน้องไอเฟลนะวันนี้น้องไอเฟลนะคะ มาเที่ยวบ้านย่านะคะ
ไอเจ๊ก็เจ๊ขอน้ำด้วยค่ะ
ค่ะบ้านย่านะคะ จะมีห้วยนะคะ ห้
เมื่อกี้น้องเฟรเกือบตกน้ำเลยค่ะ
วยน้ำนะคะห้วยน้ำลำคลองนะคะ ไหลผ่านหน้าบ้านนะคะ
เมื่อกี้น้องไอเฟลเกือบตกน้ำเลยค่ะ
นี่ค่ะ ช่วงนี้ช่วงฤดูทำนานะคะ เขาก็จะปล่อยน้ำนะคะ เพื่อจะให้ชาวนาได้ทำนากันนะคะ
นี่น้องไอเฟลก็มาดูตรงนี้นะคะ แต่น้องเฟลไม่กล้าเล่นค่ะเพราะว่าไม่ใช่
ค่ะ
คนอื่นๆมาเล่นนะคะ
น้องเฟลไม่กล้าเล่นนะคะ น้ำนี่คือเขาปล่อยมาจากหลายที่นะคะ น้ำใสจริงนะคะ แต่ก็อาจจะ มีเศษมีอะไรนะคะ ต่างๆนะคะ
อาจจะมีเด็กที่เล่นกันก็ได้นะคะ
ค่ะ นี่นะคะ น้ำทางน้ำนะคะ ไหลเข้าไปในทุ่งนานะคะ เขาปล่อยน้ำนะคะ
น้ำมันก็จะไหลเข้าไปในรูนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ มันจะไหลเข้าไปในรูนะคะจากรูนี่นะคะ เป็นถนนนะคะ
น้องแค่ว่ามี น้องว่าตรงนี้เป็นของผีนะคะเอาไว้ดูดผีเข้าตรงนี้นะคะ
วายน้องเฟยบอกว่าตรงนี้เป็นดูดผีเหรอคะจริงหรือเปล่านะคะ Siren Head หรือเปล่าคะ
แต่มันปากมันเหมือนเป็นนิดนึงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำหมดเลยนะคะ ทางนี้เห็นไหมนะคะ จะเห็นทางนะคะ ไหลเข้าไปนะคะ นี่เลยนะคะ เด็กๆ น้ำใสมากเลยนะคะ มีปลาเห็นปลาเล็กๆนะคะ แล้วก็มีปูด้วยนะคะ นี่นะคะ ชุมชนชนบทของเรานะคะ อยู่กันแบบเรียบง่ายค่ะ นะคะ มีน้ำมีปลา มีบ่อน้ำนะคะ
ข้างนี้ก็มีด้วยค่ะ
ข้างนี้ก็มีนะคะ ข้างนี้นะคะ นี่นะคะ
น้ำเนี่ยไหลอย่างแรงเลยค่ะน้องก็จะบอกให้
น้ำจะไหลผ่านหน้าบ้าน ค่ะ แต่
นี่
ถ้าช่วงที่ไม่ใช่ฤดูทำนานะคะ ก็จะไม่มีน้ำนะคะ น้ำก็จะแห้งนะคะ
เราก็เด็กๆก็งงไปเล่นด้วยนะคะ
เด็กๆลงไปเล่นได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ลงไม่ได้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเรากดหัวสั้นเยอะค่ะ
เหรอคะ
น้ำมันก็ไหลมาเลยค่ะ
ค่ะ
แต่น้องเพื่อนว่าไม่ดีทำแบบนี้กับน้องไอเฟนนะคะ
ค่ะ
น้องว่า ตอนนี้มีดอกไม้อยู่ตรงข้างล่างค่ะ
โอ้มีผักบุ้งด้วยนะคะ ผักบุ้งลอยมาจากไหนไม่รู้นะคะ โอ้โห มีผักบุ้งด้วยนะคะเด็กๆน้องเฟยไม่กล้าเดินไปนะคะ
น้องเพื่อนจิกอย่างนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวตกน้ำนะคะ
น้องเฟยอย่าเดินตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดู นะคะ
น้องไอเฟนชอบเดินตรงนี้มาก
ระวังตกนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นะคะ
พี่คะ
เรื่อยๆนะคะ นี่จะเป็นถนนนะคะถนนในหมู่บ้านนะคะ
ว่า เอาลงค่ะ
เขาก็จะปลูกต้นตะไคร้นะคะ
ไม่หนู เอาลง
ปลูกตะไคร้นี่เนาะ เด็กๆนี่เขาเรียกว่าตะไคร้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ มีสะพานด้วยนะคะ สะพานไม้ให้เด็กเดินนะคะ นี่ลอดได้นะคะบางครั้งถ้าเด็กวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เด็กๆเขาก็จะมาเล่นน้ำกันนะคะ ลอดสะพานแถวนี้นะคะ น้ำใสมากเลย นะคะ ชาวบ้านเขาก็จะปลูก นี่เขาเรียกว่ากระเจี๊ยบหวานนะคะ กระเจี๊ยบหวานปลูกที่ริมถนนนะคะ เขียวขจีมากเลยนะคะ เฟี้ยวหายไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไว้วันหน้านะคะ เรามาพบกันใหม่นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ